สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับน่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมตัวนี้ผมจะเข้าหนามพรมนะฮะไม่เป็นหนามพรมผมริดใบไปแล้ว แต่นี่จะเข้าลวดเฉพาะกิ่งนะครับ ให้ชมว่าผมเข้ากิ่งใหญ่ได้ยังไงอันนี้เบอร์8 2เส้นนะครับแอดมินลองถ่ายอันนี้นะครับ อันนี้คือลวดเบอร์8นะครับ2เส้นเพื่อพยุง2ข้างนี้นะครับเพราะผมจะงัดกิ่งนี้นะครับ ดูว่าจะเอาขึ้นไหมไม่ขึ้นอาจจะบวก เบอร์8ไว้อีกช่วงหนึ่งนะครับ เพื่อ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ เพราะหนามพรมก็ยังบิดง่ายอยู่นะครับอันนี้ก็จะเป็นเทคนิคนะครับ เข้าลวดใหญ่ยังไงให้แนบไปกับต้นโดยที่ไม่รัดแน่นจนเกินไป เดี๋ยวก็จะเข้า2ช่วงนี้นะฮะชุดนี้ ก็ให้สังเกตที่นิ้วนะครับอันนี้จะใช้นิ้ว แล้วก็กำตรงคอไว้ก่อนนะครับ แล้วก็แหวก ข้ามนะครับ เพราะหนามพรมเนี่ยเขาริดใบได้นะครับ คือคลิปก่อนๆผมทำเทียนทะเลจะไม่ได้ริดใบนะครับ จะทำงานยากกว่านะครับ แต่ถ้าริดใบได้แบบพวกไม้ที่ริดใบได้เนี่ยจะทำงานง่ายกว่านะครับ อันนี้ผมจะโยกมาช่วงหนึ่งก่อนนะครับ แล้วก็จะจับ ไว้นะครับ เพราะด้วยลวดใหญ่ อันนี้ผมเอาเบอร์5นะครับ อันนี้แค่เบอร์5พอลวดแล้วก็ ปกติผมจะใช้คีมล็อกนะครับ นะ ถ้ามีคีมล็อกได้จะดีนะครับ ระยะมันใกล้มากเห็นไหมครับ เพื่อจะเข้าขึ้นมาโคนนี้นะครับ ซึ่งปกติทุกคนจะเข้ายากนะครับ คีมล็อกมาแล้วนะครับ คือเราหนีบไว้นะครับ คือล็อกเขาไว้เลย นะฮะจนมีคนตั้งฉายาผมไว้นะครับ ว่าจดคีมล็อกนะครับ มันมีหลายเหตุผลนะครับ การใช้คีมล็อกเดี๋ยวผม ก็จะแนะนำไปเรื่อยๆนะครับ ว่าทำไมถึงต้องใช้คีมล็อกแล้วจะดีมีประโยชน์ อันนี้ขั้นตอนแรกในการใช้คีมล็อกนะครับ อันนี้คือเทคนิคการเข้าลวดใหญ่นะครับ อันนี้เป็นลวดใหญ่ เขาจะไม่ดิ้นนะครับพอเราหนีบเขาแล้วเราหนีบไปแล้วเนี่ย มันจะไม่ดิ้นนะฮะ แล้วก็จะไม่ทำให้ไม้เสียหายมาก แล้วก็ใช้นิ้วนะครับลูด อันนี้สำคัญมากนะครับ ขั้นตอนนี้นะครับ คือใช้นิ้วล็อกและลูดนะครับ นี่นะครับ เขาเรียกใช้บีบลวดนะครับ อันนี้คือใช้นิ้วชี้ ผมจะใช้3นิ้วหลักๆนะครับ นะฮะ1 2 3นี้หลักๆให้สังเกตนะครับ ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ มาแบ่งปันกัน หรือสำหรับท่านใดเป็นอยู่แล้วนะครับ แต่นี้ถ้าใครไม่เป็นนะฮะยังไม่เคยใช้หรือยังไม่รู้ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ นี่นะครับแล้วก็ตีลวดนะครับ เราก็จะบีบเห็นไหมครับก็จะบีบแล้วรีดลวด การรีดคำว่ารีดลวดของผมก็คือรีดเอาหัวแม่โป้นะครับ ข้างซ้ายนี่นะครับนี่นะ กดลวดนะฮะแล้วรีดนะครับ นี่นะครับแล้วก็โยกลวดหานะครับ นี่นะแล้วก็หัวโป้บีบ นะครับจะสังเกตนะครับ แล้วก็ตีวงนะครับ แล้วก็จะบีบแล้วก็กลับมาบีบก็ใช้หัวแม่โป้เหมือนเดิมนะครับ ในการไล่นะครับแล้วก็นิ้วชี้ดักนะครับในโค้งนี้ อาจจะเห็นนะครับนิ้วชี้ดัก หัวโป้กดข้างหลังนะแล้วก็นิ้วชี้ดักอันนี้ คือถ้าเข้าผมเข้าลักษณะนี้ก็คือ มันเหมือนกับเข้าแบบประคองประคองกิ่งนะครับ ไม่อาจกิ่งมากนะครับ แล้วก็ตีวงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็งอลวด ตามสถานการณ์ของกิ่งในแต่ละกิ่งนะครับที่เราเข้านะครับ หลายๆท่านจะมีปัญหากับการเข้าลวดที่เส้นใหญ่ๆเบอร์ใหญ่ๆนะครับ อันนี้ผมถ่ายไม่ทันนะครับที่เข้าเบอร์8นะครับลืมนึกไปนะฮะ ในเบอร์8 2เส้นผมเข้าเต็มที่ที่เคยเข้ามาก็เบอร์9นะครับ9มิล สูงสุดแล้วที่ผมเข้า นิ้วสำคัญนะครับการรีดนะครับ อันนี้เบอร์5 5.5เนี่ยก็ยังรีดง่ายนะหัวมือก็กดเข้าไปเห็นไหมนิ้วชี้ ดัก แล้วก็นิ้วที่3นี่คืออุ้มล่างนะครับอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมครับ ครับสังเกตนะครับ3นิ้วนี้ แล้วก็มือขวาแล้วก็จะตีลวดโค้งเห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใช้ กิ่งเป็นหลักแล้วลวดแนบอัดเข้าไปนะครับ ถ้าสังเกตกันให้ดีนะครับจะเป็นการตีวงนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ใช้หัวโป้ซ้ายนะครับรีดตามขึ้นมา นี่นะครับ ด้านนี้เห็นไหมครับ คืออันนี้เราจับคีมล็อกไว้นะฮะ เพื่อไม่ให้เขาดิ้นลวดจะไม่มีการขยับนะครับสำคัญมากนะครับ ผมจะใช้วิธีนี้นะครับ นะแล้วก็คีมล็อกเนี่ยผมใช้2อย่างคือในการบิด ผมจะใช้ทั้งคีมล็อกแล้วก็ประแจคอม้านะครับในการบิด มันเหมือนกับการต่อด้ามบล็อกนะครับให้ยาวขึ้น แต่ถ้ายาวสมมติว่ายาวมันยาวแค่คืบเดียว เราขันไม่ไปถูกไหมครับแต่ถ้าเราจะต่อให้สัก50 เซน มันจะโยกขึ้นถูกไหมฮะมันก็เหมือนกันนะครับ อย่างผมจับเนี่ย ผมบิดที่ลวดนะครับ พอชุดนี้ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะมานี่ นะหัวมือซ้ายนะครับจะกด อันนี้ผมเข้ามือซ้ายนะครับรอบนี้ เรากิ่งทางซ้ายนะครับ อย่างที่เคยพูดนะถ้าเราฝึกให้เข้าได้ทั้งซ้ายทั้งขวามันจะง่ายกับเรานะครับ แล้วก็จะตีวงลวดเห็นไหมฮะ จะตีวงลวดเข้ามา นี่นะครับ ปกติผมถนัดขวานะครับ นี่นะฮะ เมื่อกี้ผมใช้นิ้วโป้งซ้ายกดใช่ไหมครับรีดลวดแต่นี้ผมจะใช้มือนิ้วโป้งขวากด นี่นะครับ กดแล้วตีวงลวด เน้นที่การตีวงลวดนะครับไม่ได้ใช้ลวดแนบกับกิ่งนะครับนิ้วชี้ดักเห็นไหมครับ แล้วกดตาม นี่นะครับ แล้วขณะเดียวกันสองมือสัมพันธ์กันนะครับ นี่ก็เป็นเบอร์8นะฮะที่ขึ้นมาแล้ว ผมจะงัดยอดอันนี้ขึ้นแทนนะครับเอานี้ลง นี่นะครับ นิ้วชี้กดนะครับ แล้วก็ชี้ข้างซ้ายนะฮะ ตีวงลวด นี่นะครับ จะไม่แน่นมากนะครับผมเข้าลวดจะไม่ลักษณะเข้าลวดแน่นเห็นไหม ก็คือไม่ใช่ใช้ เอาจับกิ่งและอันนี้อัดกับใช้ลวดอัดกับกิ่งนะไม่ใช่นะครับ อันนั้นจะมันจะแน่นเกินไปเวลาเราบิดมันจะเพิ่มความแน่นเข้าไปอีก เห็นไหมครับ ผมจะตีวงนะครับ ก็ใช้นิ้วรีดเพื่อมาแนบเฉยๆนะครับ นี่ หนามพรมกิ่งเขาจะนิ่มนะครับ จะหลบง่ายนะครับ นี่นะครับ ตีวงนะครับสำคัญมากนี่นะฮะเห็นไหมมันจะหลวมเห็นไหมครับ นี่นะฮะผมไม่ได้อัดแนบกับกิ่งเลยนะครับใครจะเข้ายังไงก็แล้วแต่ความถนัดนะครับแต่ถ้าผมเข้ามาตลอดก็คือจะใช้วิธีนี้นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวอีกทีหนึ่งถ้าเป็นลวดใหญ่ ผมจะใช้คีมล็อกจับนะครับจับที่กลางลวดแล้วจับที่คีมล็อกอีกทีเพื่อจะบิดนะฮะเห็นเข้าเบอร์8เนี่ย ผมบิดที่คีมล็อกนะครับจับที่คีมล็อกไม่ได้จับที่ลวดนะฮะ ถ้าระยะสั้นๆนะระยะห่างๆก็ยังพอได้นะครับแต่ถ้าระยะสั้นๆเนี่ยต้องใช้ คีมล็อกจับแล้วครับ นี่นะ มันจะเคลือๆนะฮะแอดมินลองถ่ายนะครับมันจะไม่บีบกิ่งจนเกินไปจะไม่รัดกิ่งนะครับ ลักษณะนี้จะไม่อันตรายต่อผิวของไม้นะจะไม่รัดนะครับ อันนี้จะยักไว้ได้นานกว่าอาจจะอมลวดจะช้ากว่านะครับ ตัวนี้ เพราะเราการเข้าหลวมเนี่ยเราต้องเผื่อเวลาเราบิดอีกนะครับ พอเราบิดปั๊บ ลวดจะล้างเข้ามา พอจับนี่ปั๊บเห็นไหมฮะ นี่นะครับ เข้าลวดซ้ายลวดขวา ก็มีผลนะครับแต่อันนี้นี่ ที่ผมเข้าอย่างนี้ได้ก็คือด้วยความเคยชินนะครับ แล้วก็ เข้ามาทางขวาแต่บิดไปทางซ้ายได้เพราะด้วยขนาดของลวดนะฮะเห็นไหมฮะ พอบิดไปแล้วก็จะคลายได้หน่อย นะจะเห็นช่องว่างระหว่างลวดกับกิ่งนะครับ มีหน่อยๆนะครับ แต่ถ้าเราบิดมาทางขวา ก็แค่ตึงพอดี อันนี้อาจจะใครอาจจะมองว่าระยะมันสั้น เปิดระยะนี้นะครับ แต่ด้วย การผมจะคุมสันกิ่งนะครับสังเกตจะใกล้สันกิ่ง พอใกล้สันกิ่งเนี่ยลวดเส้นต่อไปมันจะเข้าที่สันกิ่งนี้ถูกไหมครับตามสันกิ่งเนี่ย มันจะไม่คล่อมนะนี่คืออีกหนึ่งเหตุผลนะฮะที่เข้าสันกิ่ง และอีกเหตุผลนึงก็คือเราช่วยสันกิ่งไว้เวลาเราเข้านี้ปั๊บ มันจะไม่ฉีกนะครับ กิ่งจะไม่ฉีกออกมา อันนี้เดี๋ยวผมก็ ผลักออกมาหานิดนึง นะครับอันนี้อาจจะชิดไปนิดนึง และตัวนี้นะครับสำหรับคีมบิดเนี่ย ของผมหักมา 2-3 ตัวแล้วนะครับ หักมา3ตัวแล้วก็คือหักช่วงนี้นะครับ เพราะด้วยลวดขนาดลวดของลวดเนี่ยใหญ่ใช่ไหมฮะ ใหญ่ปั๊บเราจะต้องใช้แรงบิดตรงนี้เยอะจะทำให้ตรงนี้หักได้ใช้ไปแนะนำจะหักนะครับ ผมได้ใช้ไปหักไป2ตัวแล้วนะครับหักไป2ตัวแล้ว นี่นะครับ นี่นะฮะ อันนี้ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเอาไปลองใช้กันดู เผื่อมีประโยชน์นะครับ เอาแบ่งปันเทคนิคกันนะครับ หรือใครอยากดูเบอร์8เบอร์9นะครับก็ต้องรอต้นต่อไปถ้ามีกิ่งขนาดใหญ่ขนาดนั้นให้เข้านะครับก็เช่นเดิมนะครับฝากด้วยนะครับถ้าใครมองว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะกดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็4ช่องทางเช่นเดิมนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้า Facebook นะฮะ YouTube ก็ TikTok แล้วก็ในเพจ STO Pot นะเป็นเพจกระถางก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ